นะครับต่อไปเป็นการทดสอบตัว type code ที่เป็นแบบ NC นะครับ ในกรณีที่อุปกรณ์ของเราเป็น NC นะครับ main menu นะครับ โปรแกรม Password 0 แบบตัว Accept เข้าที่ Point นะครับเลือกชนิดเป็นโมดูลหรือ นะครับแล้วก็ 0 2 ครับก็คือให้เปลี่ยนตรง type code ตรงนี้นะครับ เดิมทีอาจจะ type code อาจจะเป็นตัว มอนิเตอร์หรืออะไรอยู่นะครับ แล้วกดเลื่อนเครื่องหมายบวกหรือลบตรงนี้นะครับ เลื่อนเปลี่ยน type code ให้เป็นคำว่า NC นะครับจะมี NC ที่เป็นมอนิเตอร์ นะครับ NC ที่เป็น Super นะครับ เราจะต้องการคือที่เป็น Supervisory ก็เลือกตรง NC SUP T นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็น Auto Reset นะครับ แต่ถ้าอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ Latching คือจะค้างสภาวะ เราต้อง Reset เท่านั้นถึงจะหายนะครับ แต่เราเลือกเป็น Toggle ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด Accept แล้วก็ Back ทีนี้การต่อใช้งานนะครับ ที่ตัวโมดูลก็คือ วงจรจะต้องต่อ Contact นะครับ ยกตัวอย่างคือสายเส้นนี้เป็น Contact นะครับ ต่ออนุกรมกับค่า R 3.9 นะครับ ผมใช้ FZM นะครับ กรณีที่เกิดวงจรเกิดเปิดระบบนะครับ คือหลุด นะครับ โมดูลก็จะ Active ขึ้นมานะครับ เป็น Super นะครับ แต่กรณีที่ เราคืนสภาวะให้กับอุปกรณ์ นะครับ ระบบก็จะคืนค่าอัตโนมัติ อีกรอบครับ อันนี้ปลดก็ต่อ ปลด แล้วก็ต่อ นะครับ โอเคครับ ก็ใช้ในกรณีที่อุปกรณ์ของเราเป็น Normally Close นะครับ เวลาทำงานเป็น Open นะครับ ก็สามารถใช้ type code NC ได้นะครับสำหรับตู้ 3030 เท่านั้นนะครับ